ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่พลับพลาธารทัพนะครับ ที่น้ำตกปาโจนะเป็นที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่เจ็ดนะครับ นี่คือตราสัญลักษณ์รัชกาลที่เจ็ดนะครับ สมัยที่มาที่น้ำตกปาโจในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสอง นะครับในหลวงรัชกาลนี่คือตราสัญลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็พระพันปีหลวง แล้วก็สมเด็จพระเทพนะครับ แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่สิบ แล้วก็ คุณหญิงจุฬาภรณ์นะครับ เป็นการแกะสลักก้อนหินเพื่อเป็น ที่ระลึกนะครับ ในการเสด็จมาเยือน นี่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ เป็นตราสัญลักษณ์ของสมเด็จย่านะครับ นี่เป็นพระพลานะครับ ฐานทัพ ที่ประทับของรัชกาลที่เจ็ด ขณะที่มา ที่น้ำตกปาโจนะครับ พระพลาที่ประทับก็จะอยู่ใกล้กับบริเวณน้ำตกนะครับ